สวัสดีค่ะถึงแล้วถึงแล้วถึงหน้างานแล้วค่ะ เบิ่งบรรยากาศไปหน่อยได้ยินเสียงเอ้าอ้าวกัน ได้ยินเสียง กัน ก็เจ้าเป็นหยังกันว้าย ว้าย ว้ายโอ้ แย่ ได้ยินว่าแย่แย่ ก็เลยก็เลยเจ้ากอง แย่หยังเกาะเฮ้อ เฮ้อ สองนาที สองนาที เด้าลิจิกฉายาเด้าลิจิก เอาดีๆเอาดีๆ
เอาดีๆเอาไหม
เอาดีๆ โอ้ก็ดีเด้ แต่ว่าไปตามบ่มีแห้งให้
โหลดคลิปก็พอสองนาทีแล้ว
อุ้ยตีอันนี้มันหยังเอ
เอสเอส
โอ้ยเนาะพูดน่ะเออน่ะโอ้ยอ่อนซ้อนเนาะ คือสิแห้งคักเนาะโอ้ยโอ้ย ได้พอสองวิบ่เนาะ
ไม่โดมไปใช้ไม่โดม
อันแสดง ฮะแสดงกล้ามดากดีๆได้พอสองวิบ่เนาะ เออนั่นเออนั่นตายแล้วเมียวโอ้ย เออ มันบ่เที่ยงมันบ่ตรง
เดี๋ยว มันเบี่ยวด้านมันนั่นนั่นลมพัดตะมือนั่นแล้ว
เออ
เอาติ
แม่ พูดอ่ะ เปิดประทุน อืม อืม เรียบร้อย
ลมแห้งจีสาว
อุ้ย ว่าไม่เบิ่ง ว่าไม่เบิ่ง ว่าไม่เบิ่งครับมั้งหัน เอา ไม่อยากได้ไอ้นั่นไหมอิหยังเกาะแรงอิหยังนะแรงม้าค่ะเอาคือ โอ๊ยมา เอาขอโทษ
ไม่กินของหลวงยังไง
บ่มันบ่อยาก
นี่แนวยางไม่ดีเลย
ไปยางมาแล้วสามรอบแล้วค่ะไม่ใช่หอบหรอไปจังไหนมาจังไหนจังหวัดบ่ยาง
ยางก็แห้งเลยยางไม่อยู่
แม่ได้แม่ได้เข่าได้ทั้งกาแฟ
ก็รถมาจอดรถ
ที่ ได้ยังไปกันยางแต่บ่ทันได้
มาเอาของมาใหม่ก่อนเลย
ที่อืม
มีรถจอดอยู่ของพัก
ที่ อ๋อพักอยู่ใกล้เห็นบ่
สามร้อยเมตร
แม่แม่พักอยู่ประมาณจะกิโลสองสาม ประมาณ
บ่ที่นั่นแล้วก็
ที่
บ่มีปัญหาของพักเนี่ย
อ๋อ มันบ่ไกลแม่นบ่
จังโลด
อ๋อ
สิบโล
เป็นของฉัน
อืม
แปดสิบนี่ล่ะ
อ๋อ
ชั่วโมงกว่า
เออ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 
โมงไป
อ่าอ่า อันนี้ขึ้นเขาแล้ว
มันระยะนี้มัน
เออ เออ
เอาเขาเลยไป
เออ อยากได้อะไรอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว
บางหันเข้าบางหันอีก อ๋อเด็อยากได้อีกอยากได้อีกฮะอ๋อประทับใจเดี๋ย
ลมแรงนะ
ไอ้ บ่ได้ผู้เดียวเด้อไม่มีประเด็นคือเด้อ
ผู้เดียว
โอ้
จะบอกผู้จัดการ
อ๋อ ฮะ เนี่ยอ๋อ เจ้าของเป็นบ่ เนี่ย เออ ไหวกันดีเด้
เอาละค่ะพี่น้องนี่เอาไว้สนิทค่ะพี่น้อง
โอ้ที่เตรียมตัวแล้วจะย่างไปใส่บัดนี้พอจะย่างไปใส่มันพ่อ แม่นบรรยากาศดีครับ เขาเจ้าย่างไปหาโอ้ไปหายางแนวกิน เขาเจ้าไปหาแนวกิน ซื้อเขามาแล้วซื้อกาแฟมาพร้อม
ไปเขาตีอีกว่า
บ่
จ้างเก้าบาท จ้างตัวมันเพื่อขายแล้วเร็วพักในอะไร
อิหยังก็
ไปหมุนสลาข้างไหน
โอ้ เรียบร้อยปานนั้นเด้ติ เห็นมันงาม
เครื่องกลาง
เกึ่งๆกลางๆว่ากระเทือน
เครื่องกลางคนเดียว ถ้าเราเป็นอะไร
เขาเอิ้นว่าพ่อกระเทือน <laughs> พ่อกระเทือน แม่มแต่งหน้านี่แม่มันค่อยเป๊ะ นี่ เป๊ะแล้วเขา นี่ยังอีก บ่เป๊ะแล้วว่าสิเปีย แต่งให้น้ำเนี่ย แหม่ ว่านะพี่น้องลงมือแต่งหน้าเราก็มีค่ะบรรยากาศดีค่ะอากาศดีมากเลย อากาศดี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 ว้าย นางเอกยิ้วเลย อ่า โอ้ เปะตะเวนค่ะ อันนี้ก็สิเฝ้าเลยประเทศนี้เฝ้าเฮ็ดไฟเนี่ย บ่มีพัดลมมันสิเข้าไปแต่งหน้าได้บ่
ไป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 จะทุ่มหนึ่ง
เออเราก็เล่นหกโมง
วันทุ่มหนึ่งถึงหกโมง
เออ เฮ็ดเอา
เรามาเคลื่อนอีกยังยังเราเล่าไม่เขาอยู่ หกทุ่มนั่งกินเขาอ่ะ
เออ มีผู้ชายตำหุ่งให้กิน เมื่อวานเนี่ยเออ มื้อนี้มีอีกบ่ตำหุ่ง
ตามมาแม่มองเล่นไหม เบิดไปแล้วไหม
อ่ะ ว่ากันบ้านกินจากโมง กินตะเวนแท้กินตำหุ่ง เอาไม่ใช่ปอยังเขาไปบอกอยู่พุ่น ไม่ใช่ปอยังไปบอกอยู่พุ่น นั่นเด้ อ่ะ
เสียงขึ้นกันไรเนาะ
เอาเอา อ๋อ
แม่ได้เก้าอี้บ่แม่
ได้แล้วค่ะ ฮะ สองสี่กับสองสอง ได้แล้วเขาซื้อให้เมื่อวาน เขาซื้ออยู่
เดี๋ยวผมสิย่างไป
เขาเขาเขาซื้อเขาซื้ออยู่โรงเกลือมา
ซื้อซื้อก็ได้ อันใดก็ได้ <laughs> แต่ว่ามันได้กาแฟอยู่เพื่อเพื่อมีเบิ่งนำแหน่
แม่กาแฟอยู่ร้านนั่นน่ะเป็นร้านเป็นร้านกาแฟอยู่ตรงนั้นพอดี
เอาบ่ อันอันใดก็ได้เอาลาเต้ แต่ว่าเอาเข้ม
นี่อ่ะ
อิหยังแม่
ลาเต้หวานน้อยแบบว่าโอ้
แซ่บเหรอ
แบบ เข้มมาก
เอาดีดีแซ่บหรือบ่แซ่บสรุป
แซ่บแต่ว่ามันเข้มมาก มันแบบว่ามันกาแฟล้วนๆจังซี่แหม โอ้หวานน้อยนี่แบบ
เอาก็สั่งกาแฟก็สิได้กาแฟล้วนๆตั่วเนาะ
มันล้วนอีหลีเด้อันอื่นมันมันว่ามันมันมันหยังเด้
ถ้าได้ ชาเขียวก็บ่ไหวแล้ว ติ
อันนี้แบบโอ้
นั่งไสเจ้ามาไดมาดาม
อันเด้
โอ้เต้นนั่นเต้นส่งฟิวเวอร์
เออเขาเปลี่ยนผ้าให้ใหม่
เปลี่ยนผ้าให้กว่าเด็กน้อยอีกแท้
มันเอาไปถิ่มตัวคนคนหนึ่งเปลี่ยนคนมาใหม่กับเปลี่ยนใส่ให้ใหม่ เขาซื้อแล้วก็มันก็เอาเปลี่ยนของเขาไปถิ่มไป
สิเปลี่ยนเต้นให้
เปลี่ยนคน แต่มันสอมให้เด้ไอ้เจน่ะ มันเฮ็ดให้ดีเด้อ เต้นก็เฮ็ดให้โอ๊ยโอ๊ยโอ้ยเอาตกใจ
ร่มอะไรอยู่ส่ำนี้ล่ะว่าแต่อย่าฝนตก
เออ
ลำบาก
จำนี่อากาศพอดีเลย นั่นเห็นบ่บรรยากาศพุ่นเป็นตาย่างคือหยังนี่
แม่น อั่นเห็นจังมันซื้อ อั่น
คือหยัง
เสื้องามงามอยู่ร้านนั่นแหมตัวละสองร้อยเสื้อฮาวาย
ไส
ผ้าดีดีนี่นี่ร้านนี้หม้องหม้องรถ
เนี่ย
รถคือรถดาวันน่ะแหมนั่น
อ๋อ
นั่นล่ะ
อ๋ออันนั้นน่ะที่เปิดนั่นน่ะ
แม่น เสื้อวินเทจ
อืม อ๋อ
บักหลายเหลียวมาโอ้มีตัวงามแต่ว่าสิย่างแวะไปเบิ่งอยู่ห่าได้เสื้อ
อืม
คุ้มค่าไปใส่มื้อเล่นอั่นอยู่
แม่อยาก
ใส่ไปเล่นมื้อเราเล่นอยู่ อั่น หาดจอมเทียนอิหยังเกาะอยู่พัทยา
เออๆ
ไปเบิ่งปลาหมีไกล หรือว่าคร้านย่างส่ำนี้ก็คร้านอยู่บ่
บ่แม่นคร้านย่างเดะมันอยากแต่งหน้าแม่แฮ่งแต่งฟ้าว
ติโอ๊ย แม่อย่าฟ้าวแต่งปานนั้น
บ่ฟ้าวแต่ฮอดเวลาบ่ทันเขาจักเที่ย
เพิ่นรำอยู่บ่มื้อนี้น่ะ รำเรื่องใด
เขาเริ่มจากวันนี้เดะ
เพิ่นเพิ่นนี่บอกว่ารำจากจากใดแหน่บัดนี้
นั่นล่ะการใช้ว่าคงสิประมาณนั้นพระเอกออกก่อน
อย่าว่าเถาะ ซุมบอกก่อนติ
แม่น แม่มันแต่งหน้าโดนเห็นบ่น่ะเพิ่นปั่นไฟแล้วนั่นนี่ก็สิบ่บ่อยากไปไสญ้อนว่าสิแต่งเออ เอา พี่น้องคะพี่น้องลงก่อนเอาจื้อเอาจื้อเอาถือให้แหน่สาม ถือไปไว้ให้แก้มอันนั่นแก้มนะ
อันนี้ของเขาผู้ใด
ของฉันก็ของแก้มถือไปฝากแล้วไว้เนี่ยเอาค่ายกล่องอยู่ พี่น้องคลิปนี้ลำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อเขามาเบิ่งให้เนี่ย กดติดตามให้พร้อมค่ะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะเตรียมตัวแต่งหน้าก่อนเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายจุ๊บๆค่ะ